ช่วงเพลย์ออฟในสัปดาห์นี้ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีโอกาสได้ชมเทปนะครับของ Pro 1นะครับในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมอีกหนึ่งธุรกิจนะครับของ Pro 1ก็คือโรงเรียนนะครับ Pro 1 Golf Center นั่นเองนะครับซึ่งด้านหลังเราเห็นอยู่นะครับว่า Pro 1กำลังสอนนักเรียนอยู่นะครับซึ่งนักเรียนเห็นว่าจริงๆแล้วเป็นลูกชายด้วยนะครับเห็นทราบว่าชื่อน้องแชมป์นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะไปคุยกันนะครับว่า
อันนี้
Pro 1เขามีจุดริเริ่มอย่างไรนะครับที่มาทำโรงเรียนตรงนี้แล้วก็แนวทางในอนาคตว่าจะทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปทักทายโปรหนึ่งกันเลยครับ สวัสดีครับโปรหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้โอ้โห
สวัสดีครับ
ได้
ครับสวัสดีครับ
หลังจากสัปดาห์ก่อนนะครับเราได้มาพบกับโปรหนึ่งแล้วนะครับเราได้ไปออกรอบกันมาแล้วนะครับสัปดาห์นี้นะครับเราก็ได้มาพบกับโปรหนึ่งนะครับในส่วนของโรงเรียนพร้อมกับนี่ลูกชายสุดหล่อชื่ออะไรนะครับ
ครับ ครับ
น้องแชมป์นะครับโอ้โหน่ารักจะบอกว่าวงดีด้วยวงดีกว่าเราอีก
สวัสดีครับยังลูก
<laughs> เราต้องให้คุณพ่อเขาสอนบ้างแล้วนะครับ
ครับ
ก็อย่างว่านะครับเป็นลูกของโปรระดับแชมป์แบบนี้นะครับยังไงก็ตามนะวงสวิงดีแน่นอน
ครับ
โปรหนึ่งงั้นเดี๋ยวเราอยากจะมาพูดคุยนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากทราบแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการที่โปรหนึ่งนะครับมีการเรียกว่าหันหลังให้การแข่งแล้วกันแต่ว่าไม่ได้หันหลังให้กอล์ฟนะ
ครับ ใช่ครับ
ยังคงอยู่ในแวดวงของวงการกอล์ฟอยู่
ครับ ยังไม่หลุดออกจากใจครับ
นี่นะแล้วเป็นธุรกิจด้วย
<laughs> ครับผม
นะครับเรียกได้ว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ ทำไมต้องเป็นจังหวัดจันทบุรีด้วยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
โปรหนึ่งครับแล้วตอนนี้นะครับที่จุดตรงนี้นะก็จะเป็นสนามไดรฟ์
ใช่ครับ
ตรงนี้มีอยู่ประมาณกี่ช่องครับ
ตรงนี้โซนตรงนี้ครับมี12เลนครับ
ครับ
แต่ว่ารวมในนู้นด้วยก็จะเป็น14ครับ ที่
14
มีเรียนนะครับ
ครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วตอนนี้จะถามว่าลูกค้าที่มาตอนนี้ช่วงไหนมาแน่นๆบ้างไหม
ครับ คือก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับช่วงเพราะคนจันทร์ก็จะเลิกงานใช่ครับจะไม่ได้แบบ
ช่วงเย็นเลิกงาน
busy เหมือนในกรุงเทพที่แบบตีทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
คือมาก็รถไม่ติดนะเลิกงาน
อ่าใช่ครับสบายสบายครับ
4-5 โมงขับมาชิลๆที่นี่แป๊บหนึ่ง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าที่ผมมองแล้วเนี่ยตรงจุดเนี้ยถ้าเราเห็นจากภาพโดรนเนี่ยจะเห็นเลยว่า มีที่ที่ค่อนข้างใหญ่มาก
อ่าใช่ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ฮะกี่ไร่ครับ
ตรงนี้มัน 132ไร่
100 กว่าไร่เลยฮะ
ใช่ครับคือ
เดี๋ยวนะ มองไปตรงไหนไปตรงนู้นหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
<laughs> อ่าใช่ครับก็จะอ้อมๆ
อ๋อรอบนี้หมดเลยตรงนี้คือเป็น
ไปอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่ครับ
center ไหมครับ
ไม่ center ครับอยู่ด้านข้างครับ
หรือว่าเป็นด้านข้างนิดนึง อ๋อเข้าใจละ
จะเป็นผมก็คือจะแบ่งฝั่งถนนคุณพ่อ
จะไปด้านนู้นเยอะหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งด้านนู้นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ
มีทั้ง
ที่ชิปที่พัดนะครับระเบิดทรายและนอกจากนั้นจะมีพา3ด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็ถือได้ว่าเป็นที่ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยเห็นบอกว่าผมรู้สึกว่าตรงด้านหน้าเนี่ยครับ
ครับ ครับ
มองไปเนี่ยเหมือนจะดูเป็นเหมือนที่ที่เหมือนตั้งใจจะไว้ทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
ก็ plan ไว้ในอนาคตครับยังไม่แน่ไม่นอนครับอาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้ครับ
ครับ ครับ
<laughs> ครับผมครับ
ดูกว้างมากเลยนึกว่าจะสร้างบ้าน
ครับ อ๋อ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ <chuckles> ครับ
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนู้นนิดหนึ่งนะครับว่า
ได้ครับ
ตรงในเรื่องของที่ชิปที่พัตต์เป็นยังไงบ้าง
ได้ครับครับ
โอ้โหโปรหนึ่งครับตรงนี้ก็มีลานที่ชิปพัตต์ด้วย
ครับ เป็น ใช่ครับที่ซ้อมชิปพัตต์ครับ มี bunker shot ด้วย
บังเกอร์ช็อต
ครับ
แล้วตรงนี้ใช่ไหมฮะที่บอกว่า ในเรื่องช่วงนี้มีการปรับปรุงสนาม
ใช่ครับ
ตรงนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับก็คือ เราตอนที่น้ำเค็มมันมีปัญหาที่เกิดปัญหามันก็ดูแลได้แค่ช่วงที่ใกล้สนามไดร์เราที่สุดครับก็จะเป็นตรงนี้แหละครับและตรงนี้แหละครับที่จะทำพาสามนี่เลยครับ
อ๋อ ครับ อ๋อแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำเสร็จแล้วแล้วก็มีการเปิดใช้แล้วหรือยังครับ
ใช่ครับ เสร็จแล้วครับ ยังครับกำลังเตรียมตัวแล้วครับประมาณอีกเดือนหนึ่ง
อ๋อครับครับ
น่าจะเริ่มเล่นได้ครับแล้วก็นั่นแหละครับเกิด
ครับ
ความผิดพลาดขึ้นมา
ครับเพราะว่าอย่างเดี๋ยวเราจะ
ครับ
insert ภาพให้ดูนะว่าจะมีภาพที่เป็นตอนที่ช่วงที่โอ้โหเขียว
ใช่ครับ
สวยมากนะครับและจังหวะอย่างว่านะฮะโปรหนึ่งได้มีการตอนนี้ปรับปรุงยังไงบ้างครับในการแก้ไขที่มันจะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่พลาดไปแล้วครับ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ผมได้ขุดสระเพิ่มครับ
อ๋อ
ก็คือขุดสระเพื่อเราจะเก็บน้ำฝน
อืม
ไว้ใช้ตอนที่แล้งนะครับแล้งที่ผ่านมาเนี่ยครับมันแล้งนานกว่าปกติครับ
ครับ
ด้วยเหตุการณ์ธรรมชาติเนี่ยครับธรรมดาจันทบุรีเรานี่คือเมืองฝนเลยครับพี่แต่นี่กลายเป็นว่า ปีนี้ ผมปลูกเสร็จเมื่อพฤศจิกา
อืม
จนถึงเดือนเนี้ยครับพฤษภาปลายพฤษภาแล้วเนี่ยครับ ก็คือ ยังคงไม่มีฝนเพิ่งจะเริ่มมีฝนเมื่อสัก2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
ยังไงก็ตามทุกอย่างต้องมีการแก้ไขพอปรับปรุงแล้วเชื่อว่าในอนาคตที่นี่ก็จะเปิดได้อย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นจุดที่แบบผมเชื่อนะว่าต้องเป็นเหมือน
ครับ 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 อ๋อใช่ครับ ครับ
center
อาครับ
เป็นจุดกลางที่คนจะมาเล่นกอล์ฟของจังหวัดไปเลยอ่ะ
ครับ อาใช่ครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับพี่เพราะว่าก็ค่อยๆพัฒนาจากเนี่ยครับตัวจิ๋วๆพวกเนี้ยครับคือ
ครับ อืม
เริ่มกันมาเริ่มมาซ้อมเริ่มมาจากเนี่ยครับคือทุกคนเนี่ยเริ่มปีแรกกันทั้งนั้นเลย
โอ้โห ครับ อ๋อเหรอฮะ
ส่วนใหญ่แล้วใช่ครับผมเปิดโรงเรียนมาได้ปีกับอีกประมาณ3 เดือนก็เนี่ยครับก็เพิ่งจะเริ่มแบบ
อืม
เริ่มมีเด็กๆมาให้เห็น
นี่แสดงว่า feedback ของผู้ปกครอง
ใช่ครับ
ก็มีความให้ความสนใจกับเรื่องการพาลูกมาเล่นกอล์ฟมากขึ้น
ครับ อาใช่ครับคือตอนแรกนี่ผมให้คำพูดว่าแบบ ไม่ เข้าไม่ถึงดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีโรงเรียนสอนกอล์ฟในจันทบุรีครับ
ครับ
ไม่มีเลยครับ ก็จนพอผม มาเริ่มทำก็ ผู้แม่ผู้ปกครองก็เริ่มรู้จักว่าเออเฮ้ยมีโรงเรียนสอนกอล์ฟที่นี่นะอะไรแบบเนี้ยครับประมาณนี้
อืมเอาละครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นการพัฒนานะครับเพิ่มประชากรนักกอล์ฟของจังหวัดจันทบุรีมากขึ้นรวมทั้ง
ใช่ครับ อาใช่ครับ ครับ
หานักกีฬา <laughs> ที่เริ่มต้นไม่มีเลยนะครับผมเชื่อว่าอีกไม่นานสนุกแน่ครับจังหวัดจันทบุรีต้องมีนักกีฬากอล์ฟเก่งๆ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
อาจจะเป็นลูกคุณนี่แหละผมว่าคนแรกเลย
โอ้หวังว่าครับหวังว่าครับขอบคุณครับน้องแชมป์ครับน้องแชมป์ครับ
<laughs> น้องอะไรน้องแชมป์ น้องแชมป์ต้องแชมป์แน่ๆเลยนะฮะอนาคตเราต้อง
ครับ หวังว่าครับ <laughs> ได้ครับได้ครับ
รอดูให้กำลังใจน้องกัน ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดผมว่าโอ้โหเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเชิดหน้าชูตาของคุณเลยสวยมากห้องนี้สวยมาก
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ห้องนี้นี่เป็นห้องที่ใช้ทำอะไรบ้างครับโปรหนึ่ง
คือจริงๆแล้วโปรเราอะครับก็จะมาสอนในห้องนี้แหละเพื่อให้ความส่วนตัวของนักเรียนด้วย
ครับ อืม
แล้วก็เด็กๆก็จะมีสมาธิหน่อยเพราะว่าได้ยืนซ้อมคนเดียวแล้วก็เรามีเครื่อง พวก launch monitor ไว้วัดไว้เช็คอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อ๋อ
ก็จะดีหน่อยสำหรับเด็กๆนะครับหรือว่าคนที่แก้วงเขาก็จะเนี่ยผมก็จะให้มาครับ
แล้วทราบว่าเห็นโปรหนึ่งบอกว่ามีห้องเป็นห้อง simulator ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอดูกันว่าห้อง simulator ของโปรหนึ่งเป็นยังไงนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวไปชมห้องซิมครับผม by Fairway Home ครับ
นี่ชื่อ
ครับ
บริษัทนะครับ
ครับผม ครับ
โอ้เย็นฉ่ำเลยครับโปรหนึ่ง
เย็นเจี๊ยบครับเย็นเจี๊ยบครับ
โอ้ข้างในนี้ ชิลมากนะฮะ
<laughs> ครับ
คือเรียกได้ว่าออกจากนะพอเข้ามาจากข้างนอกเนี่ยโห feel มันแบบ
อ่าคนละเรื่องเลยนะครับ
สบายเลยอะดูรู้สึกว่าแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าน่ามาตีกอล์ฟเล่นละ
ครับ ใช่ครับอันนี้มันเบกว้าง5เมตรด้วยครับมันกว้าง
อื
กว้างกว่าปกติก็จะเหวี่ยงกันได้เต็มที่ครับ
ม ครับ
ครับอย่างบางคนจะ concern เรื่องเอ้ยมันห้องพอเวลามาเรียนห้องซิมจะแออัด ผมก็เลยทำให้มัน กว้างเลย5เมตรไปเลย
ดีนะผมว่าบางทีไม่ต้องเครียดเนาะขึ้นไม้เอ๊ะติดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่ครับ ติดหรือเปล่า <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัวนี้ใช้เครื่องอะไรอยู่ครับตอนนี้
GC3 ครับครับที่โรงเรียนใช้
GC3
GC3 ครับ
นอกจากตรงจุดเมื่อกี้แล้วนะครับที่เป็นห้องสอนที่เป็น
ครับ
private นิดนึงเข้ามาเป็นห้องแอร์เรามีตรงไหนอีกบ้างครับ
ใช่ครับ ครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับก็มีโซน area chip putt ใช่ครับ
เราก็จะมีอีกทีก็จะเป็น โซนที่เราไปดูกันเมื่อกี้อะไรเชฟพัทเราไปดูกันเมื่อกี้นะครับ
ครับ
อีกหน่อยนะครับคนจันทบุรีนะครับก็ไม่ต้องนะครับ
ครับ
บางทีอยากเล่นแค่แบบได้ซ้อมอ่ะเนาะ
อ่าครับ
มัน feel ได้ซ้อม feeling นิดนึงก็มีความสุขแล้ว short game เนี่ยบอกเลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเล่นกอล์ฟที่ดีเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ท่านผู้ชมนะครับที่มีโอกาสเนี่ยบอกเลยว่ามาที่โรงเรียน Pro 1 Golf นะครับรับรองว่าโอ้โหดูนะมีครบทุกอย่าง
ครับ
นะครับเรียกได้ว่ามีตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กหัดเล่นแล้วก็รุ่นผู้ใหญ่ก็มาได้ด้วย
ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
พอทราบว่าโอ้โหที่นี่ก็โปรหลายท่านอยู่เหมือนกัน
อ่าใช่ครับเรามีโปรสอนทั้งหมด5คน
โอ
นะครับก็โปรทุกคนก็มี
้
license โปรทุกคนนะครับ
เป็น touring หมดเลย
เป็น touring ครับใช่ครับก็
ผมเห็นใน YouTube แล้วล่ะผมถามไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ครับครับ
พวกคุณแต่ละคนตีโหดๆทั้งนั้นเลย
อ่าครับครับ
ท่านผู้ชมครับนอกจากนั้นนะครับที่โรงเรียนของโปรหนึ่งเนี่ยมี pro shop กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งผมยังไม่รู้มีอะไรบ้างนะเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยครับโปรหนึ่งแนะนำนิดนึงครับ
ครับ ครับผม ครับนี่ครับก็ที่นี่ก็จะซื้อลูกกอล์ฟกันตรงนี้นะครับก็คือเหมือนบริการตัวเองนิดๆใช่ไหมครับ
สำหรับคนที่หิวนี่ได้เลย
ก็คือจะประมาณนี้อ่า ใช่ครับเราก็มีข้าวครับจากฟู้ดนานาครับฟู้ดนานาก็เป็นร้านของแฟนผมเองซึ่งมีสาขาอยู่ในเมือง
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับสูตรเหมือนกัน คือคนที่ตีกอล์ฟเป็นแฟนคลับร้านฟู้ดนานามาตีกอล์ฟก็จะได้กินอาหารเหมือนที่ฟู้ดนานาครับใช่ครับ
อ๋อดีจังดีจังนอกจากนั้นนะครับเห็นมีหลายอย่างเลย
ใช่ครับแล้วก็เรามีอุปกรณ์จากของไททลิสนะครับ
ครับ
ทั้งไม้เวทนะครับ เสื้อผ้าจากฟุตจอยถุงมือฟุตจอยครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวคุณไม่พูดเรื่องเสื้อคุณได้ยังไงเนี่ยสวยแล้วเนี่ย
ฮะ อ๋อ เสื้อเสื้อ
เสื้อสวยมากนี่
เสื้อของโรงเรียนครับ
โอ้โหสวยมาก
ตอนช่วงแรกๆคือไม่มีเลยครับแล้วก็ พ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆเขาก็เฮ้ยทำเสื้อมาขายสิแบบว่าอยากได้เสื้อของโปรหนึ่งใส่บ้างอะไรเงี้ยครับ
คุณไม่ได้ทำเสื้อธรรมดาแล้วผมว่าสวยเลยนะนี่พูดจริงๆว่าสวยเลยนะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็เรียกได้ว่าคนใส่มาเนี่ยสมมติใส่มาเจออย่างเงี้ยใส่ออกรอบมาที่ผมเครียดนะ
ครับ อ่าครับ
อุ้ยลูกศิษย์โปรหนึ่งหรือเปล่า
<laughs> นั่นแหละครับคือก็มีดาบสองคมครับพี่
ท่าทางจะดุ
<laughs> ตีไม่ดีเอ้ยเรียนจากโปรหนึ่งหรือเปล่า
<laughs> มีสองอย่าง เรียนจริงหรือเปล่า
<laughs> ครับครับ
ซื้ออ๋อผมซื้อมาใส่เฉย
ครับครับแล้วก็แบบเป็นรีกริป
ครับ
ฮะเป็นกริปกอล์ฟพายกับไอโอมิกครับ ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำในประเทศไทยนะครับ ครับผมครับ
ก็เรียกได้ว่ามีครบ
ก็ครบครับครบครับ
อุ้ยมีแว่นตาด้วยนะฮะ
ครับ มีแว่นตาจากกูเดอร์ครับ
ครับ
กูเดอร์ครับแล้วก็ลูกกอล์ฟ ตัว จากบิสโตนครับครับผม ครับก็จะประมาณนี้ฮะ
คือนี่ก็เรียกว่านี่ผมเชื่อว่านี่เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นยังไม่ได้ทำ complete ถูกไหมนี่คือแค่จุดเริ่มต้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ถือว่าทำได้ครบวงจร
ครับผม
นะครับค่อนข้างโอเคมากๆเลย
ครับ ครับ
อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่โปรหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่ได้ละเลยนะครับนอกจากในเรื่องของวงสวิงเรื่องของการเรียนการเล่นกอล์ฟแล้วนะครับจุดนี้นะครับเป็นเรื่องของวินัย
ฮะ ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับมันมีเรื่องอะไรบ้างครับโปรหนึ่ง
คือผมว่าเรื่องวินัยสำคัญมากสำหรับเด็กๆนะครับเพราะเด็กๆสมัยนี้ก็จะเขาจะชอบเล่นชอบอะไรใช่ไหมครับก็ทำให้เขาแบบ ไม่หลุดโฟกัสเหมือนมีรางวัลให้เขาตลอดอะไรเงี้ยครับของผมก็เลยเอ้ย เรามาทำบอร์ดเลย
ครับ
คนที่ได้รางวัลเราก็จะแบบมีแสดงความยินดีใช่ไหมฮะ คนที่ทำบอร์ดเนี่ยครับก็จะเป็นบอร์ดที่จะมีดาวครับเห็นไหมครับ เด็กๆที่อยู่ในโปรแกรมเขาก็จะมีดาวนะครับ
อันนี้โปรเป็นคนให้ดาวไหมฮะ
ใช่ครับประเมินเป็นคนประเมินครับประเมินครับว่า
ประเมินโปรที่สอนนักเรียนแต่ละคนนั่นแหละ
ใช่ครับว่าเอ้ยคุณทำครบไหมตรงต่อเวลาทำความสะอาดไม้ช่วยเหลือผู้อื่นตั้งใจซ้อมมีวินัยนะฮะมีน้ำใจนักกีฬาเก็บถาดที่ซ้อมอย่างเงี้ยครับเก็บอุปกรณ์ที่ซ้อมออกกำลังกายไม่พูดคำหยาบอะไรเงี้ยครับเราก็จะ ให้เขามารับเลยดาวจากพี่ออย
อ่า
หนึ่งดาวเอามาติดเป็นของตัวเองแบบเนี้ยครับก็จะได้ <laughs> อุ๊ย ก็จะได้เหมือนว่าเป็นรางวัลครับว่า
ครับ
ครบหนึ่งเดือนเขาจะได้ดาวกี่ดวง
ใครได้เยอะที่สุดก็ได้รางวัลอะไรอย่างนี้
คนได้เยอะที่สุดก็คือเป็นได้รางวัลอะไรแบบนี้ฮะใช่ครับ
นะครับต้องบอกว่าในการสอนนักเรียนโดยเฉพาะเด็กเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้ง่ายนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าจริงๆในเรื่องของการที่จะจูงความรู้สึกเขาเนี่ยให้เข้ามารู้สึกชอบกอล์ฟหรือว่ามีวินัยเนี่ย
ไม่ง่ายไม่ง่ายครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ดีมากซึ่งในต่างประเทศก็ทำกันค่อนข้างเยอะนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่านะครับนักกอล์ฟที่ผ่านจากมือโปรหนึ่งไปแล้วเนี่ย
ครับ ใช่ อ๋อครับ
นอกจากจะวงสวิงดีแล้ว
ครับ
วินัยสุดยอดด้วย
ครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
เยี่ยมมากครับ
ครับผม
อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับในการทำธุรกิจของโปรหนึ่งนะครับและไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งหรือเปล่านะครับที่ทำให้โปรหนึ่งหันหลังให้กับการแข่งขันนะครับก็คือครอบครัวนั่นเองนะครับขออนุญาตแนะนำครอบครัวนี้ครับ
ครับ ครับก็นี่ภรรยานะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า คุณทรายครับผมครับ
คุณทราย
ค่ะ
นี่น้องแชมป์ครับลูกชายคนโตครับ
ที่เห็นวงสวิงเพี้ยๆเมื่อกี้นะครับ
ครับ <laughs> แล้วนี่น้องนานาค่ะน้องนานา
คนสวย น่ารักจังเลย
ครับผม ครับ
ตอนนี้กี่ขวบกันบ้างแล้วฮะเนี่ย
แชมป์8 ขวบนะครับน้องนานานี่5 ขวบครับ
ใกล้ๆกันเลยไล่ๆกันเลยถือว่ามีพี่ชายช่วยดูแลน้องสาวด้วย
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่าจากการที่เราได้ชมธุรกิจทั้งหมดของโปรหนึ่งเนี่ยนะครับในเรื่องของการแข่งขันที่ผ่านมารวมทั้งตอนหลังเปลี่ยนแผนนะครับมาทำธุรกิจนะครับก็ได้มีคำแนะนำจากภรรยาว่าไงบ้างครับ
ครับ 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 ก็บอกให้ทำดีๆนะครับ อย่าให้เสียชื่อ
อย่าพลาดเอาอย่าให้เสียชื่อเพราะภรรยาเป็นนักธุรกิจใหญ่แล้ว
<laughs> ครับครับ ครับผมครับใหญ่กับผมครับ
คุณทรายแล้วในฐานะที่เราเห็นว่าเราทำโปรหนึ่งเนี่ยทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยเป็นมาจาก passion ล้วนเลย แล้วนอกจากนั้นใน feeling ของภรรยาต่อสามีเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างกับ
อืม
ผู้ชายคนนี้
คือจริงๆอะอยากให้เขาอะพักผ่อนบ้างเพราะว่าคือด้วยความที่ทำด้วย passion อะมันทุ่มเท
เต็มที่
ทั้งกายทั้งใจทุกอย่างก็คือเขาตั้งใจทำให้ตรงเนี้ยมันดีที่สุด
ครับ
ทั้งเด็กแล้วก็คนที่จันทบุรี
ครับ
ก็เราก็คือขอเป็น supporter คนหนึ่ง ที่จะช่วยแบบช่วยโปรในทุกๆด้าน
ให้กำลังใจด้วยเนาะ
แต่ก็คืออยากให้โปรอะพักผ่อน
ครับ
เหมือนกับว่าใช่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
ก็เป็นห่วง ก็เรียกได้ว่าเป็น <laughs> ใช่ไหม
คือบางทีทำแล้วมันมันเนี่ยพี่ แต่ว่าอันเหนื่อยหน่อยแต่มันมันอ้าวมันก็ลุยอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เห็นไหม เห็นไหมฮะก็เรียกได้ว่าเป็นคำว่า passion เนี่ย
ครับ
ทำถ้ามันมีความสุขอะเหนื่อยอะไว้ทีหลัง
อืม ใช่ครับใช่ครับ
นะถ้าไม่ไหวจริงๆอย่างมากก็ค่อยนอนพักแล้วตื่นมาก็ลุยกันใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับแล้วก็ชีวิตของโปรหนึ่งชื่อดังนะครับที่เราเห็นมาตั้งแต่โอ้โหตอนได้อเมเจอร์เราได้แชมป์
ครับ ครับ
นะครับจนปัจจุบันนี้แข่งเสร็จแล้วได้แชมป์มาหลายแชมป์แล้วจนมาทำธุรกิจแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่มาอธิบาย
ครับ ครับ
เล่ารายละเอียดเยอะแยะมากมายรวมทั้งเปิดนะครับชีวิตของครอบครัวที่น่ารักแบบนี้นะครับต้องขอบคุณโปรหนึ่งและคุณทราย
ยินดีเลยครับพี่ยินดี
ค่ะ
นะครับน้องๆ
ครับขอบคุณ
ยินดีค่
ด้วยครับ
มากนะ
ะยินดี
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับยังไงก็ติดตามโปรหนึ่งด้วยนะครับและนี่
อืม
ค่ะ
คือทั้งหมดนะครับของช่วง
นะ
Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ